เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้อยู่ช่อง HengSKATER ครับผม ตอนเช้าผมเพิ่งลงคลิปรีวิวบอร์ดไปใช่ไหมครับแล้วดูตอนเย็น หัก มันหักไปแล้ว เผื่อคนยังไม่รู้ ชื่อบอร์ดแผ่นนี้นะครับชื่อว่าน้องงูขาวนะครับก็ น้องเข้าไปแล้วครับ น้องเข้าไปแล้ว คือตอนแรกที่ผมเตะทีฟลิป มันหักแบบนี้นะครับแต่มันเป็นรอยแบบนี้แต่มันไม่ได้แบบนี้ขนาดนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ย แล้วก็แบบก็นึกว่าแบบโอ้แผ่นมัน ก็นึกว่าแบบแผ่นมันแค่ร้าวเฉยๆเล่นไปเล่นมาหัก หักยังไงนึกคนนึกว่าหักนี้ใช่ไหมครับนึกว่ามันหักเฮ้ยหักนิดเดียวเองว่ะ หักไงนี่ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับมันหักอย่างนี้ เห็นไหมมันหักอย่างนี้ ดูดิ โอ้อาพีน้องงูขาว น้องเข้าไปแล้วครับ แผ่น แต่ถ้าก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิม แผ่นหัก เหลือชั้นเดียวเลยนะเมเปิลเหลือชั้นเดียวถ้าชั้นนี้หักคือไปเลย ดูเนี่ยเมเปิลเหลือชั้นเดียว ดูสิก็เสียงรถมันจะดังหน่อยนะครับ ดูสิ มันหักไปแล้ว มันไปแล้ว ก็ นั่นแหละครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ การจากลาของน้องงูขาว ทุกคนอาจจะไม่เห็นหน้างูครับเพราะว่าบอสไลด์ไปเลยเนาะ นั่นแหละ ก็คลิปนี้ก็สั้นหน่อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เลยครับไปเลยครับ บ๊ายบาย